จะเย็นแล้วยังไม่มีลูกค้าสักคนเลย หายไปไหนกันหมดวะ ค่าของก็ต้องจ่ายทุกวัน ขายกี่จานถึงจะหลุดทุนวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
กว่าจะมาได้ฉันหิวแล้วเนี่ย
ก็มาแล้วนี่ไง เฮ้ย ใจตรงกันเลยปะเนี่ย
เออว่ะโหอะไรเนี่ยฉันว่าจะใส่มาอวดแกสักหน่อย
ไม่ทันละจ้ะแต่เสื้อใส่ดีเนาะ
สินค้าจากห้าโมงเย็นไม่มีผิดหวังอยู่แล้วจ้ะเนื้อผ้าเกรดพรีเมียมอยากจะซื้อในห้าง
จะเอาอะไรกันดีล่ะ
เอากะเพราหมูสับไข่ดาวจานนึงจ้ะ
ส่วนของฉันเอาข้าวผัดหมูจ้ะ
ไข่เจียวด้วยไหม กินคู่กันอร่อยนะ
ไม่เอาจ้ะฉันกลัวกินไม่หมด
เอาเถอะไม่เยอะหรอก เธอนาป้ายังไม่ได้ขายใครเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะเอาก็ได้จ้ะ โหป้าทำไมถึงไม่มีหมูเลยอ่ะ
จะไม่มีได้ยังไง ก็เนี่ย
ฮะ แค่เนี้ย
หืม ให้น้อยขนาดเนี้ยกินไม่อิ่มหรอกป้า
ก็ของมันแพงขึ้น ถ้าจะขึ้นราคาลูกค้าก็บ่น ป้าก็ทำเท่าที่ทำได้แหละ ถ้ากินไม่อิ่มก็สั่งเพิ่มสิ เห็นไหมพอให้น้อยๆก็กินกันหมดเกลี้ยงเลย
ป้า ไม่มีลูกค้าเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิไม่รู้ลูกค้าหายไปไหนหมด
เดี๋ยวนี้เขาไม่ออกมาซื้อของข้างนอกกันแล้วป้าเขาสั่ง เดลิเวอรี่กันแล้วป้าก็ลองทำบ้างสิ
แล้วมันทำยังไงอ่ะ
มาเดี๋ยวฉันช่วยทำโทรศัพท์ป้าล่ะ
อ่ะ
ป้าก็ทำเมนูที่จะขายด้วยนะขอแบบเวอร์ๆเลยทั้งสีสันแล้วก็ปริมาณด้วย
โอ้ย เปลืองของฉันอีกแล้ว
ก็ต้องลงทุนไหมป้าดีกว่านั่งเงียบๆอยู่แบบนี้นะ
อืมอืม ไหนดูสิ
ป้าก็กดเข้าไปที่ตรงนี้แล้วป้าก็ใส่ข้อมูลทั้งหมดลงไป
โอ้ยเมื่อไหร่งานจะเสร็จวะ สั่งข้าวกินดีกว่า มีอะไรกินบ้างวะ หึ ร้านใหม่เหรอ แค่นี้จริงดิไรเดอร์ทำตกปะวะ
ผมไม่ได้ทำหกพี่ ถือมาจากร้านให้พี่อย่างที่เห็นเลย ผมมีรูปหลักฐานนะ จะดูไหมครับ
อ๋อ โอเคครับ ผมแค่โทรมาเช็คเฉยๆครับ จากร้านเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลป้าครับ ทำไมกะเพราหมูกรอบผมได้แค่นั้นอ่ะ ป้าทำผิดหรือเปล่า
แล้วที่เธอได้ไปอ่ะมันหมูกรอบปะล่ะ
ก็ใช่ครับป้า แต่ที่ผมได้มันน้อยเกินไป ไม่เห็นมันในรูปเลย มันไม่ตรงปกอะป้า
ถึงมีหมูกรอบชิ้นเดียวก็ถือว่าเป็นกะเพราหมูกรอบใช่หรือเปล่าล่ะ แล้วในรูปอ่ะก็ตกแต่งเพื่อการโฆษณาแค่นี้คิดไม่ได้หรือไง
เออป้า ป้า อืมแม่ค้าหัวใสใช่ไหม ได้ จะขายของแบบนี้ใช่ไหม เอาให้สะใจไปเลย เล่นกับใครไม่เล่น รีวิวให้ซะเลย อื้อหือ น่ากินสุดๆ เสร็จแน่
รอแป๊บนะวันนี้หลายคิวเลย แค่ชิ้นสองชิ้นก็พอละ ถ้ารู้ว่าขายออนไลน์แล้วขายดีขนาดนี้ รู้งี้ขายมาตั้งนานละไม่ต้องไปง้อไอ้พวกที่มากินแล้วบ่นว่าของน้อยๆ
กะเพราหมูกรอบมาแล้วจ้า หมูแน่นมาก
ขอบใจจ้ะ ฉันละ
ทำไมมีแค่นี้อ่ะ
ของฉันก็เหมือนกัน ให้หมูมาแค่นี้เนี่ยนะ
ทำไมไม่เห็นเหมือนในรีวิวเลยอ่ะ
แล้วแกซื้อมาจากร้านไหนเนี่ยทราย
เจ๊หน่องตามสั่งอะแก
หืมร้านที่เราไปกินมาแน่เลยอ่ะนี่เจ๊เขายังไม่เลิกทำแบบนี้อีกเหรอ
อืมฉันขอดูรีวิวหน่อยสิ อืมคอมเมนต์แรกปลอมมากได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
จ้างมาแน่ๆดูคอมเมนต์อื่นดิมีแต่ด่ามีแต่คอมเมนต์แรกนี่แหละที่ชมอยู่อะ ร้านอื่นก็ไม่ได้ให้เยอะแบบนี้นะ
รีวิวเกินจริงขนาดนี้เลยเหรอ ค้านสายตากรรมการสุดๆ โทรไปด่าเลยดีไหม ฮัลโหล ป้าร้านข้าวใช่ไหม วิญญาณหมูที่ให้มาเนี่ยจะให้กินหรือจะให้สวดคะ ขายของไม่มีจรรยาบรรณเลิกขายเถอะป้าหน้าเลือด ฮัลโหลป้า อ้าว ป้า หืม ป้ามาตัดสายฉัน น่าเกลียดสุดๆ ไปรีวิวความจริงให้ร้านไปเลย
ได้ ฉันจะถ่ายรูปแฉให้หมดเลย โดนแน่
เรียบร้อย วิญญาณชัด
ลูกค้าหายไปไหนหมดวะเนี่ยเมื่อวานทำแทบไม่ทัน ถ้าไม่มัวแต่รับโทรศัพท์พวกนั้นนะฉันขายดีกว่านี้แน่ จะคอมเมนต์ด่าอะไรกันนักหนาวะถ้ากินไม่อิ่มก็ซื้อเพิ่มสิ หืมจะเอาเยอะๆกันอยู่ได้เรื่องมากจริงๆ ฮะ โอ๊ย ด่าอะไรกันนักหนาว่าด่าอยู่ได้ อุ้ย โทรกันเข้ามาอีกแล้วอืมเครื่องซะเลย อืม
เอาป้าทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าอีกแล้วล่ะเมื่อวานยังเห็นลูกค้าเยอะอยู่เลย
ไม่รู้ มีแต่คนโทรมาด่าฉันทั้งวันเนี่ยปิดเครื่องไปแล้ว
แล้วเขาโทรมาด่าทำไมอ่ะ
อืมดูเอง
โอ้โห คนด่าเพียบเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะป้า แล้วทำไมเขาถ่ายมาของได้น้อยแบบนี้อ่ะกล่องละชิ้นสองชิ้นจริงเหรอป้า
ก็ของมันแพงอ่ะ ใส่เยอะก็ขาดทุนนะสิ
โหป้านี่มันก็น้อยเกินไม่แปลกใจหรอกที่คนจะด่าเยอะขนาดนี้อ่ะ เดี๋ยวนะทำไมรีวิวอันแรกได้เยอะแบบนี้อ่ะ
ไหนมาดูสิ นี่ซื้อร้านฉันจริงเหรอวะ ฉันไม่เคยให้ของใครเยอะขนาดนี้ ยิ่งถ้าเป็นหมูกรอบไม่มีทางอะ แล้วลูกค้าจะมาอีกไหมเนี่ยฉันจะปิดร้านแล้วนะ มากินข้าวเหรอจ๊ะนั่งก่อนสิ
เป็นยังไงบ้างล่ะป้า ขายดีไหม
นี่ จะมากินหรือไม่กินถ้าจะมากวนฉันก็ออกไปเลย
เอา ผมก็เคยเป็นลูกค้าร้านป้านะ ทำไมไล่กันแบบนี้ล่ะ
เอ้าเธอเคยมาซื้อร้านป้าเหรอ
ใช่ครับ ผมเคยรีวิวให้ป้าห้าดาวด้วยนะ ร้านป้าจะได้ขายดีไง
จริงเหรอขอบใจนะ แต่เอ๊ะ ทำไมหมูกรอบเยอะจังใช่ร้านป้าหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ แต่ผมจงใจเพิ่มหมูกรอบเอง คุณจะได้มาซื้อร้านป้าเยอะๆไง และจะได้รู้ว่าป้าหลอกลวงผู้บริโภค และจะไม่มีคนมากินร้านป้าอีก
หืมแกเองเหรอที่ทำให้ร้านฉันโดนด่าขนาดเนี้ย หนูเข้ามากินร้านป้าก่อนไหมเดี๋ยวป้าให้หมูกรอบเยอะเลย